ตอนที่31ประกาศิตจอมมารสุดที่รักตอนที่31วันนี้ เสี่ยวซิงเฉินส่งอาชิ่งเข้านอนและก็จะออกไปล่ารัตติกาลตามปกติว่าจู่ๆเสียงของเซี่ยหยางก็ดังขึ้นท่านนักพรตคืนนี้พาข้าไปด้วยได้หรือไม่เสียงของเซี่ยหยางควรจะหายดีตั้งนานแล้วแต่เขาจงใจไม่ใช้เสียงที่แท้จริงของตัวเองและแกล้งพูดดัดเสียงมาตลอดเสี่ยวชิงเฉินหัวเราะไม่ได้หรอกพอเจ้าเอ่ยปากข้าก็หัวเราะแล้วพอข้าหัวเราะกระบี่ข้าก็ไม่นิ่งเซี่ยหยางพูดอย่างน่าสงสารฉะนั้นข้าจะไม่พูดข้าจะเป็นผู้ช่วยสะพายกระบี่ท่านได้โปรดอย่ารังเกียจข้าเลยนะขอรับ เขางัดลูกไม้ช่างออดอ้อนมาใช้พูดกับผู้อาวุโสรากับตนเองเป็นน้องชายเมื่อครั้งที่เสี่ยวชิงเฉินยังอยู่ในสำนักเป้าซ่านซานเหรินมีศิษย์น้องทั้งหญิงและชายจึงมองเซี่ยหยางเสมือนศิษย์น้องของเขาอีกทั้งรู้ว่าอีกฝ่ายเป็นคนในวิถีผู้บำเพ็ญเพียรด้วยกันในที่สุดจึงตอบรับด้วยความยินดีเว่ยอูเชียนคิดในใจเซี่ยหยางต้องไม่มีเจตนาดีแน่จึงได้ไปช่วยเสี่ยวซิงเฉินล่ารัตติกาลหากอาชิ่งไม่ตามไปด้วยเช่นนั้นอาจพลาดเหตุการณ์สำคัญไปก็เป็นได้ แต่อาชิ่งเป็นคนฉลาดอย่างที่คิดไว้ไม่ผิดนางเข้าใจดีว่าเซี่ยหยางไม่น่าประสงค์ดีครั้นรอจนทั้งสองออกไปแล้วนางจึงกระโดดออกจากโลงตามไปห่างห่างนางกลัวว่าจะถูกจับได้ จึงเว้นระยะไกลยิ่งบุรุษทั้งสองก็ว่องไวปราดเปรียวเพ้อนิดเดียวจึงคลาดกันเสียแล้วโชคดีที่ก่อนหน้านี้ตอนล้างผักเซลซิงเฉินได้กล่าวไว้ว่าหมู่บ้านเล็กๆใกล้ๆนี้ถูกศพเดินรังควานจึงสั่งห้ามนางกับเซี่ยหยางออกไปเพ่นพ่านข้างนอก อาชิงจำสถานที่นั้นได้จึงรีบวิ่งตรงไปที่นั้นทันทีเพียงไม่นานก็มาถึงที่หมายนางมุดรั้วหมู่บ้านตรงช่องสุนัขลอดเข้าไปแอบอยู่ในบ้านหลังหนึ่งและค่อยๆยิ้มหน้าออกมาชะเง้อมองครั้นชะโงกหน้าออกไปไม่รู้อาชิงมองสถานการณ์ออกหรือไม่แต่เว่ยเชียนกลับสถานวาบในใจ เสี่ยหยางยืนกอดอกอยู่ริมทางพร้อมเอียงคอมองยิ้มยิ้มเสี่ยวชิงเฉินอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเสี่ยหยางเขาชักกระบี่อย่างสุขุมพราวน้ำค้างพุ่งวาบลำแสงสีเงินและตัวกระบี่ทะลุหัวใจชาวบ้านคนหนึ่งชาวบ้านคนนั้นก็คือคนเป็นหากเป็นแม่นางน้อยคนอื่นที่อายุพอๆกันคาดว่าคงกรีดร้องรั่นแต่อาชิ่งปลอมเป็นคนตาบอดมานานหลายปีแล้ว ผู้คนต่างคิดว่านางมองไม่เห็นจริงๆจึงไม่ได้ป้องกันกิริยาอาการยามอยู่ต่อหน้านางนางจึงเห็นพฤติกรรมอุจาดน่ารังเกียจมานับไม่ถ้วนเสมือนมีการฝึกฝนให้นางมีจิตใจแข็งแกร่งมั่นคง ไม่ส่งเสียงหวีดร้องสักเอะ ถึงกระนั้นเว่ยเฉินก็ยังรู้สึกถึงอาการชาหนืบแข็งเกร็งไล่จากฝ่าเท้าขึ้นมาจากบนขานางเสี่ยวซิงเฉินยืนอยู่ท่ามกลางศพชาวบ้านที่นอนเกลื่อนกลาดเขาเก็บกระบี่เข้าฝักพูดน้ำเสียงเคร่งครึ้มในหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีคนเป็นสักคนล้วนแต่ประสบเดินอย่างนั้นรัสเซียยางยกยิ้มมุมปากว่าน้ำเสียงเปล่งออกมาจากปากเขานั้นยังฟังดูเต็มไปด้วยความประหลาดใจและยังแฝงไว้ซึ่งความเจ็บปวดเสียใจเป็นอย่างยิ่งไม่ผิดอย่างดีที่กระบี่ของท่านพุ่งหากินอายศพได้เองหาไม่แล้วลำพังพวกเราสองคนคงยากจะตีฝ่าวงล้อมออกไปได้ เซียวชิงเฉินกล่าวว่าเข้าไปตรวจดูในหมู่บ้านอีกครั้งเถิดหากไม่มีคนเป็นหลงเหลืออยู่จริงก็ได้เผาศพเดินพวกนี้ให้สิ้นซากกระทั่งพวกเขาเดินเคียงกันไปไกลแล้วขาของอาชิงจึงเพิ่งกลับมามีแรงอีกครั้งนางลอบออกจากหลังเรือนท่านเดินไปที่ศพกองนั้นก้มหน้าสำรวจหันซ้ายและขวาสักพักสายตาเว่ยอุเชียนก็สอดสายไปทั่วตามนางมิได้อยู่นิ่งชาวบ้านพวกนี้ล้วนแต่ถูกเสี่ยวชิงเฉินแทงทะลุหัวใจตายในกระบี่เดียวทันใดนั้นเว่ยเฉินสังเกตเห็นใบหน้าคุ้นตาสองสามคนในความทรงจำก่อนหน้าโซนสามคนนี้ออกจากบ้านตอนกลางวันเอิญเจอชายว่างงานสองสามคนกำลังนั่งทอยลูกเต๋าอยู่แถวปากทางตอนพวกเขาเดินผ่านปากทางคนว่างงานพวกนี้ก็ตรวจตามมองผู้มาทางพวกเขาครั้นเห็นว่าเป็นเจ้าบอดใหญ่หนึ่งคนเจ้าบอดน้อยหนึ่งคนและยังมีเจ้าเป๋น้อยอีกหนึ่งก็พากันหัวเราะเยาะและทำท่าล้อเลียนอาชิงหันไปถมน้ำลายพรางกวัดแกว่งลำไผ่ใส่พวกมันเซลชิงเฉินทำเสมือนไม่ได้ยินเดินผ่านไปด้วยสีหน้าสงบนิ่งอ่อนโยนส่วนซื่อหยางยังคงมีรอยยิ้มประดับใบหน้าทว่าแววตาไม่ได้ยิ้มด้วยสักนิด อาชิงพลิกศพสองสามศพมาเปิดเปลือกตาดูนางพบว่าทุกศพมีดวงตาขาวโพลนนอกจากนี้บนหน้าบางคนยังเต็มไปด้วยรอยจ้ำเลือดของศพนางจึงโล่งอกแต่เว่ยเชียนกลับหนักใจขึ้นทุกทีแม้คนพวกนี้ดูผิวเผินจะเหมือนศพเดินมากแต่ว่าแท้จริงแล้วพวกเขาก็คือคนเป็นเพียงแต่เป็นคนที่ถูกพิษศพบริเวณใกล้ๆปากและจมูกของศพพวกนี้เว่ยอุเชียนยังเห็นรอยผงแป้งสีแดงม่วงติดอยู่จึงอยู่ที่การถูกพิษซึมลึกเข้าสู่กระแสเลือดกลายเป็นศพเดินได้นั้นไร้ทางเยียวยาแต่หากยังถูกพิษไม่มากนักก็ยังพอช่วยได้ชาวบ้านพวกนี้เพิ่งถูกพิษไม่นานร่างกายพวกเขาจึงปรากฏลักษณะเฉพาะของพวกศพกายร่างแค่กินศพออกมาแต่ยังสามารถคิดอ่านใคร่ครวญยังพูดรู้เรื่องและยังมีชีวิตเฉกเช่นคนเป็นหากรับการรักษาเยียวยาอย่างถูกวิธีก็จะเป็นพวกหลานจิงอิงในตอนนั้นที่ยังยื้อชีวิตกลับมาได้ฉะนั้นห้ามพลาดพลั้งสังหารพวกเขาโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นเท่ากับเข่นฆ่าทำลายชีวิตคนเป็นเดิมทีชาวบ้านพวกนี้พูดได้สามารถบอกฐานะตัวตนร้องขอความช่วยเหลือได้แต่กลับซวยซ้ำซวยซ้อนพวกเขาทุกคนถูกคนตัดลิ้นไปก่อนหน้านี้มุมปากศพทุกศพล้วนแต่ปรากฏคราบเลือดบ้างก็แห้งเกรอะกรังบ้างก็ยังอุ่นๆอยู่ แม้เสี่ยวชิงเฉินจะมองไม่เห็นแต่กระบี่พราวน้ำค้างสามารถนำทางไปหากลิ่นอายศพให้พวกเขาได้บวกกับชาวบ้านพวกนี้ลิ้นกุดจึงได้แต่ร้องคองหวยหวนครวญครางคล้ายพวกศพเดินหนักขึ้นไปอีกด้วยเหตุนี้เองเสี่ยวชิงเฉินจึงไม่ได้เอะใจสงสัยแม้แต่น้อยว่าทั้งหมดที่ตนสังหารก็คือศพเดิน จิตใจอำมหิตวิปริตยืนดาบฆ่าคนแทนคุณด้วยความแค้นหน้าเนื้อใจเสืออาชิ่งกลับไม่เข้าใจเงื่อนงำในสถานการณ์ดังกล่าวสิ่งที่นางรู้นั้นผิวเผินเหลือเกินสุดแล้วแต่เป็นสิ่งที่เคยได้ยินเสี่ยวชิงเฉินเอ่ยถึงบ้างบางครั้งบางคราว นางจึงพึมพำกับตัวเองหรือเจ้าคนชั่วมันมาช่วยท่านนักพรตจริงๆเว่ยอูเชียนร้องเตือนในใจเจ้าอย่าได้หลงเชื่อเสียอย่างง่ายๆอย่างนี้เป็นอันขาด โชคดีที่แม่นางอาชิงผู้นี้มีสัญชาตญาณเฉียบคมยิ่งแม้ด้วยประสบการณ์นางย่อมไม่อาจจับได้ถึงความผิดปกติแต่ในสัญชาตญาณของนางนั้นความหวาดระแวงในตัวเซี่ยหยางได้ฝังรากลึกมาตั้งแต่แรกทำให้จิตใต้สำนึกนางเกลียดคนผู้นี้และมิอาจวางใจฉะนั้นเมื่อเซี่ยหยางตามเสี่ยวชิงเฉินออกล่ารัตติกาลนางจึงสะกดรอยตามมาอย่างเงียบๆแม้จะอยู่ร่วมชายคาเดียวกันนางก็ไม่เคยคลายความระแวงมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน ราตรีหนึ่งซึ่งลมเหมันพัดหวีดหวิวพวกเขาสามคนเบียดเสียดกันรับไออุ่นข้างเตาเก่าๆในห้องขนาดเล็กเซลชิงเฉินกำลังซ่อมตะกร้าจ่ายตลาดที่ไม้ไผ่สานมุมหนึ่งพังแล้วอาชิงใช้ผ้าห่มมีอยู่ผืนเดียวห่อกายจนมีสภาพคล้ายลูกบะจ่าง และเบียดอยู่ข้างกายเขาเสียอย่างเท้าคางด้วยมือเดียวไม่ทำสิ่งใดคอยฟังอาชิงตื้อเซลชิงเฉินให้เล่านิทานให้นางฟังก่อนจะดุนางด้วยความรำคาญเลิกโวยวายได้แล้วคืนยังโวยวายอีกข้าจะมัดลิ้นเจ้า อาชิงไม่ฟังคำพูดของเขาสักนิดเขานางยังคงรบเร้าท่านนักพรตข้าอยากฟังนิทานเซลชิงเฉินกล่าวว่าตอนเด็กไม่เคยมีใครเล่านิทานให้ข้าฟังและข้าจะเล่าให้เจ้าฟังได้อย่างไรกันอาชิงงอแงไม่เลิกเตรียมจะลงไปนอนกลิ้งบนพื้นเซียวชิงเฉินจึงเอ่ยก็ได้ก็ได้เช่นนั้นข้าเล่าเรื่องราวบนเขาที่หนึ่งให้เจ้าฟังก็แล้วกัน อาชิงเอ่ยว่าการขึ้นนานมาแล้วมีเขาลูกหนึ่งบนเขามีวัดวัดหนึ่งใช่หรือไม่เซียวชิงเฉินว่าไม่ใช่การครั้งหนึ่งมีเขาเซียนไร้ชื่อลูกหนึ่งบนเขามีเซียนซึ่งบรรลุเต๋าแล้วท่านหนึ่งอาศัยอยู่เซียนท่านนี้รับศิษย์ไว้หลายคนแต่ไม่ได้ให้เหล่าลูกศิษย์ลงจากเขาเว่ยเชียนแค่ฟังอารัมบทก็รู้ทันทีเป้าซ่านสานเหรินอาชิงถามเหตุใดจึงไม่อนุญาตให้ลงจากเขาเล่าเซียวชิงเฉินกล่าวว่าเนื่องจากตัวท่านเซียนเองก็ไม่เข้าใจโลกด้านล่างเขาฉะนั้นจึงมาหลบอยู่บนเขานางบอกศิษย์ว่าหากพระเจ้าต้องการลงเขาเช่นนั้นก็ไม่เป็นต้องกลับมาอีกจะนำความขัดแย้งจากโลกภายนอกเข้ามาสู่ภูเขานี้อาชิงจะทนอดกลั้นได้อย่างไรจะต้องมีศิษย์ที่ทนไม่ไหวจนอยากหนีลงเขาไปเที่ยวเล่นเป็นแน่ เซียวชิงเฉินบอกใช่แล้วใช่คนแรกลงจากเขาเป็นศิษย์ที่ล้ำเลิศท่านหนึ่งตอนเขาเพิ่งลงจากเขาด้วยความที่เขามีฝีมือสูงส่งผู้คนต่างเลื่อมใสชื่นชมเขาจึงกลายเป็นผู้มีชื่อเสียงในมรรคาแห่งเซียนอันเที่ยงธรรม แต่ต่อมาภายหลังไม่รู้ประสบเรื่องใดเข้านิสัยยังเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือจู่ๆกลายเป็นจอมมารที่ฆ่าคนได้โดยไม่กระพริบตาสุดท้ายถูกสังหารใต้คมดาบมากมาย ศิษย์คนแรกของเป้าสั้นซันเหรินที่ไม่ได้ตายดีก็คือนักพรตเหยียนหลิงหลังจากอาจารย์ลุงท่านนี้ของเว่ยเซียนลงจากเขาเข้าสู่สังคมโลกก็พบเจอเรื่องใดทำนิสัยเปลี่ยนไปมากถึงเพียงนั้นได้จนบัดนี้ยังเป็นปริศนาและเกรงว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีใครร่วงรู้เซียวชิงเฉินซ่อมตะกร้าจ่ายตลาดเสร็จแล้วจึงลูบดูเมื่อในใจว่ามันไม่ที่มือก็วางตะกร้าลงแล้วเล่าต่อศิษย์คนที่สองเป็นศิษย์หญิงที่ล้ำเลิศมากท่านหนึ่ง เว่ยเฉินร้องวูบในใจส่างเซ่อซานเหรินอาชิงถามงามหรือไม่เจ้าค้าเซียวชิงเฉินตอบข้าก็ไม่รู้แต่กล่าวกันว่านางงดงามมาก อาชิงเท้าแก้มพรางกล่าวเช่นนั้นข้ารู้แล้วหลังจากนางลงเขาต้องมีคนมามากมายมาชอบนางและอยากแต่งงานกับนางเป็นแน่จากนั้นนางก็แต่งงานขุนนางใหญ่หรือไม่แต่งกับประมุขตระกูลใหญ่อย่างแน่นอน <laughs> เซียวซิงเฉินพูดยิ้มเจ้าเดาผิดแล้วนางแต่งกับบ่าวของประมุขตระกูลใหญ่ทั้งสองนี้ตามกันไปอาชิงว่าข้าไม่ชอบเซียนหญิงผู้ทั้งงดงามและล้ำเลิศจะไหนจึงไปผูกใจบ่าวรับใช้เสียได้เรื่องราวประเภทนี้น้ำเน่าเกินไปแล้วล้วนแต่เป็นเรื่องที่บัณฑิตตกยากบ้าบอพวกนั้นละเมอเพ้อพกไปเองทางสิ้นแล้วหลังจากนั้นเล่าหลังจากพวกเขาหนีตามกันแล้ว ชีวิตความเป็นอยู่เป็นเช่นไรบ้างเซียวชิงเฉินตอบหลังจากนั้นทั้งสองเพลี่ยงพล้ำจนถึงแก่ความตายในเหตุการณ์ล่ารัตติกาลกราหนึ่งอาชิงถมนารายนี่มันนิทานบ้าบออันใดคล้องรักกับบ่าวรับใช้อย่างพอทนยังมาตายด้วยกันอีกข้าไม่ฟังแล้ว อูชีเว่ยอูเชียนคิดในใจโชคดีเซียวชิงเฉินไม่เล่าให้นางฟังต่อว่าพวกเขาสองคนยังให้กำเนิดจอมมารที่ใครต่างก็คอยไล่ตีหาไม่แล้วนางคงได้ถูกน้ำลายรดหัวข้าเป็นแน่เซียวชิงเฉินกล่าวอย่างจนใจนี่อย่างไรเล่าข้าถึงได้บอกแต่แรกว่าข้าเล่านิทานไม่เป็นอาชิงเอ่ยท่าเช่นนั้นท่านนพคงจำเรื่องราวตอนท่านออกล่าราชการในอดีตได้กระมังข้าอยากฟังเรื่องนั้นท่านเล่าให้ข้าฟังหน่อยสมัยก่อนท่านเคยปราบภูตผีปีศาจแบบใดมาบ้างเจ้าคะ ไม่ครู่เสียหยางหลีตามมาตลอดคล้ายฟังมิคล้ายฟังแต่ว่าเวลานี้แปตาก็กลับแข็งค้างรูม่านตาหดเกรงแล้วมองเสี่ยวเฉินด้วยหางตาเสี่ยวเฉินบอกว่ามากมายเต็มไปหมดจู่ๆเสี่ยหยางก็พูดขึ้นอย่างนั้นหรือฉะนั้นเมื่อก่อนท่านนักพรตก็ออกล่าในการเพียงลำพังสินะเขายกยิ้มมุมปากที่หน้าบ่งบอกไร้เจตนาดีอย่างโจ่งแจ้งแต่เสียงกลับเต็มด้วยความใคร่รู้อันตรงไปตรงมาเสี่ยวชิงเฉินชะงักก่อนจะยิ้มจางๆและเอ่ยมิใช่อาสิ่งชักสนใจฉะนั้นจะมีใครอื่นอีกหรือเจ้าค้าหนนี้เสี่ยวชิงเฉินพูดอยู่นานกว่าเดิมครู่หนึ่งเขาจะเอ่ยขึ้นสหายสนิทของข้าผู้หนึ่ง แววประหลาดใจว่าดวงตาเสี่ยหยางมุมปากกดรอยยิ้มลึกขึ้นเหมือนการได้สังเกตแผลของเสี่ยวชิงเฉินจะสร้างความอภิรมย์ให้กับเสี่ยหยางไม่น้อยอาชิงกับข้องใจอย่างจริงจังท่านนักพรตสหายท่านเป็นใครหรือเป็นคนเช่นไรเจ้าข้าเสี่ยวชิงเฉินกล่าวเรียบเรื่อยเป็นวิญญูชนผู้มีอุปนิสัยสูงส่งจริงใจผู้หนึ่งครั้นได้ฟังคำเสี่ยหยางกับกรอกตาด้วยความเหยียดหยามริมฝีปากขยับเล็กน้อยคล้ายกำลังกล่าวคำผรุสวาทโดยไร้เสียงหลายคำแต่กลับจงใจแซงถามอย่างฉงนท่านนักพรตเช่นนั้นแล้ว สหายของท่านเวลานี้ไปอยู่ที่ใดเวตอนนี้ท่านมีสภาพเยี่ยงนี้ไฉนจึงไม่เห็นเขามาเยี่ยมท่าน เว่ยเฉินคิดในใจว่าวาจาดุจมีดอาบยาพิษโดยแท้และก็เป็นไปอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิดเซียวชิงเฉินเมื่อเอื้อนเอ่ยวาจีใดแล้วแม้อาชิงจะไม่รู้เรื่องภายในแต่คล้ายสัมผัสบางอย่างได้นางจึงกั้นลมหายใจเล็กน้อยและลอบมองค้อนเสียอย่างนึกเข็นเคี้ยวขึ้นมาตังเงียดเงียดคล้ายอยากกัดให้จมเคี้ยวจนเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง เสี่ยวชิงเฉินจึงเป็นผู้ทำลายความเงียบเสียเองตอนนี้เขาอยู่หนใดข้าก็ไม่รู้แต่หวังว่าพูดยังไม่ทันจบเขาก็ลูบหัวอาชิงและเอ่ยเอาละคืนนี้พอแค่นี้เถอะข้าเล่านิทานไม่เก่งจริงๆไม่เอาไหนเลย อาชิงขานรับอย่างว่าง่ายออกก็ได้เจ้าข้าแต่ใครจะรู้จู่ๆเสียอย่างก็พูดขึ้นฉะนั้นข้าเล่าสักเรื่องเป็นอย่างไรอาชิงกำลังผิดหวังจะรีบเอ่ยดีๆเจ้าเล่าเลยเสียอย่างพูดเมื่อกลางครั้งหนึ่งมีเด็กน้อยคนหนึ่งเด็กน้อยคนนี้ชอบกินของหวานมากแต่เพราะเขาไม่มีบิดาไม่มีมารดาไม่มีเงินจึงไม่ค่อยได้กินมีวันหนึ่งก็นั่งเหม่ออยู่หน้าบันไดเหมือนเคยตรงข้ามบันไดมีร้านสุราบุรุษผู้หนึ่งนั่งอยู่บนโต๊ะในร้านสุราครางแห่งนั้นครั้นเห็นเด็กน้อยกวักมือเรียกให้เข้าไปหาแม้ในทางนี้เปิดฉากมาจะไม่น่าสนใจเท่าใดนักแต่อย่างน้อยก็น่าสนใจว่าเรื่องโบราณล้าสมัยที่เสี่ยวชิงเฉินเล่า น่าสนใจกว่าเรื่องโบราณล้าสมัยที่เสี่ยวชิงเฉินเล่าหากอาชิงมีหูยาวเหมือนกระต่ายเวลานี้จะต้องตั้งชี้เด่แน่นอนไซอย่างเล่าต่อเด็กน้อยคนนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวและเดิมทีก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเมื่อเห็นบุรุษคนนั้นกวักมือเรียกก็วิ่งไปหา บุรุษหนุ่มผู้นั้นชี้ไปยังขนมจานหนึ่งบนโต๊ะและถามว่าอยากกินหรือไม่แน่นอนเด็กน้อยย่อมอยากกินมากเขารีบพยักหน้าระรัวด้วยเหตุนี้บุรุษผู้นั้นจึงส่งกระดาษแผ่นหนึ่งให้เด็กน้อยและบอกว่าถ้าเจ้าอยากกินแล้วก็จะต้องนำของสิ่งนี้ไปส่งยังห้องห้องหนึ่งในสถานที่แห่งหนึ่งเมื่อส่งเรียบร้อยแล้วข้าจะยกมันให้เจ้า เด็กน้อยดีใจมากเขาวิ่งหนึ่งรอบก็จะได้ขนมหนึ่งจานอีกทั้งขนมจานนี้ยังมาจากน้ำพักน้ำแรงของเขาเองเขาไม่รู้หนังสือพอหยิบกระดาษได้รีบนำไปยังส่งยังจดหมายปลายทางทันทีเมื่อเปิดประตูไม่ใช่การรูปร่างสูงใหญ่น่ากลัวคนหนึ่งเดินออกมาชายคนนั้นรับกระดาษแผ่นหนึ่งไปดูแวบหนึ่งก็หวดฝ่ามือใส่เขาจนเลือดกำเดาไหลจากนั้นจิกหัวขึ้นมาถามใครเป็นคนสั่งให้เจ้านำของสิ่งนี้มา แน่เด็กน้อยคนนี้แน่นอนว่าจะต้องเป็นเซียหยางเว่ยเชียนกลับคิดไปถึงตอนนี้อีกฝ่ายจะออกจะปราดเปรื่องจะไหนตอนนั้นจึงซื่อจนเซ่อทิ้งเพื่อนนั้น ชาวบ้านสั่งให้เขาทำอะไรเขาก็ทำในกระดาษแผ่นนั้นจะเขียนคำไม่ดีไว้เป็นแน่หรือไม่บุรุษในร้านสุรากับชายฉกรรจ์ร่างกำยำผู้นี้อาจมีเรื่องบาดหมางกันอยู่บุรุษผู้นั้นไม่กล้ามาด่าซึ่งหน้าจึงใช้ให้เด็กน้อยข้างถนนคนหนึ่งส่งจดหมายไปลบหลู่พฤติกรรมเยี่ยงนี้เรียกที่ว่าต่ำช้ายิ่ง เสี่ยหยางเล่าต่อในใจเด็กน้อยแสนหวาดกลัวจึงชี้นิ้วบอกทางชายกันร่างกำยำจิกหัวเขาตลอดทางเดินยังร้านสุราแห่งนั้นทว่าบุรุษเจ้าของจดหมายชิ่งหนีไปนานแล้วส่วนขนมที่กินเหลือบนโต๊ะจานนั้นก็ถูกเสี่ยวร้านเสี่ยวเอื้อในร้านเก็บไปแล้วเช่นกันชายฉกรรจ์ผู้นั้นเกิดโทสะเดือดพล่านดุจอสนีบาตอาละวาดล้มโต๊ะ 3-4 โต๊ะกลางร้านพร้อมกับไปราดอย่างแสบสันแล้วจากไปเด็กน้อยร้อนรนเขาริ่งไปส่งจดหมายแต่กลับถูกตบมีหนำซ้ำยังถูกจิกหัวมาตลอดทางนางหัวแทบจะถูกถึงหลุดอยู่รอมร่อหากต้องอดกินขนมอีกย่อมไม่ได้การฉะนั้นเขาจึงหันไปถาม เสี่ยวเอ้อในร้านด้วยสภาพน้ำตาคลอเบ้าว่าขนมค่าเหล้าขนมตกกันไว้แล้วว่าจะให้ค่าเหล้า เสี่ยหยางเล่ายิ้มยิ้มเสี่ยวเอ้อถูกพังร้านในใจกำลังเดือดปุดจึงหันไปตบหน้าเด็กน้อยหลายฉาดจนเขาได้ยินเสียงดังวิ่งวิ่งในหูและไล่ออกจากร้านไปเด็กน้อยกระเสือกกระสนลุกขึ้นได้เดินได้สักระยะแล้วท่านเดาลองเดาดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นบังเอิญเหลือเกิน เด็กน้อยได้พบบุรุษที่สั่งให้เขาไปส่งจดหมายผู้นั้นเข้าคันเรามาถึงตรงนี้เขาก็ไม่พูดต่ออาชิ่งกำลังฟังเพลินจึงรีบถามเร่งเร้าจากนั้นเล่าจากนั้นเล่าเป็นเช่นไร เสี่ยหยางบอกว่าจะเป็นเช่นไรได้อีกก็ถูกคนผู้นั้นทั้งตบทั้งถีบอีกหลายทีอาชิ่งเอ่ยเด็กคนนี้คือเจ้าใช่หรือไม่ชอบกินกลางวันต้องเป็นเจ้าแน่ๆใจตอนเด็กเจ้าจึงเป็นเช่นนี้หากเป็นข้าเราข้าจะตุ้ยตุ้ยตุ้ยใส่อาหารและน้ำชาของมันก่อนจากนั้นค่อยต่อยต่อยต่อย นางพูดพลางออกท่าทางใส่อารมณ์เต็มที่จงเกือบโดนเซียวชิงเฉินที่อยู่ข้างๆเซียวชิงเฉินรีบพูดว่าเอาละเอาละนิทานจบแล้วนอนเถิด อาชิงถูกเซียวชิงเฉินอุ้มไปไว้ในโลงแนงยังตีอกชกตัวเองอย่างขัดเคืองโอ้นิทานของท่านนี่น่าโมโหชะมัดเรื่องหนึ่งน่าเบื่อจนน่าโมโหอีกเรื่องก็น่าบัดซบจนน่าโมโหมารดามันเถอะเจ้าผู้ชายที่สั่งให้นำจดหมายไปส่งช่างหน้าบัดซบยิ่งนักข้าจะอกแตกตายอยู่แล้ว เซียวชิงเฉินช่วยห่มผ้าให้นางพอเดินไปได้ไม่กี่ก้าวเขาก็ถามขึ้นว่าหลังจากนั้นเล่าเซี่ยหยางเอ่ยท่านลองทายดูสิไม่มีหลังจากนั้นแล้วนิทานของท่านไม่ได้เล่าต่อมิใช่หรือเซียวชิงเฉินกล่าวไม่ว่าหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อตอนนี้ชีวิตเจ้าถือได้ว่าปกติสุขแล้วก็อย่าได้จมจ่อมอยู่กับเรื่องราวในอดีตอีกเลยเซี่ยหยางโต้ข้าไม่ได้จมจ่อมอยู่กับเรื่องราวในอดีตเพียงแต่เจ้าบอดน้อยขโมยกินลูกกวาดข้าทุกวันจนหมดเกลี้ยงของมันทำให้ข้าอดนึกถึงช่วงมีกินขึ้นมาไม่ได้อาชิ่งถีบลงแรงๆพลางพูดประท้วงท่านอพจน์อย่าไปฟังเขาพูดจาเลวไหลข้ากินไปแค่ไม่กี่เม็ดเองเซียวชิงเฉินยิ้มบางและกล่าวทุกคนพักผ่อนเถิด คืนนี้เซี่ยหยางไม่ได้ติดตามเขาเสี่ยวชิงเฉินออกไปร่ารัตติกาลเพียงลำพังอาชิงยังนอนลงอย่างสงบเสงี่ยมไม่กระดุกกระดิกแต่กลับลืมตาโพลนนอนไม่หลับกระทั่งแสงสว่างเริ่มจับขอบฟ้าเสี่ยวชิงเฉินกลับเข้ามาอย่างไร้ซุ้มไร้เสียงตอนเขาเดินผ่านลอนก็ยื่นมือเข้าไปอาชิงเปลือกตาปิดเปลือกตาแกล้งหลับจบจนเสี่ยวชิงเฉินออกนอกเรือนพักศพอีกครั้งเขาอ้างจึงลืมตาขึ้นเห็นว่าข้างหมอนฟางมีลูกกวาดจิ๋วเม็ดหนึ่งวางอยู่นางโผล่หัวออกมานองห้องพักเห็นเสี่ยหยางยังไม่นอนไม่รู้ยังนอนไม่นอนไม่รู้นั่งคิดสิ่งใดอยู่ข้างโต๊ะ ลูกกวาดเม็ดหนึ่งวางนิ่งอยู่ตรงขอบโต๊ะหลังผ่านพ้นราตรีนั่งล้อมวงสนทนาหน้าเตาเสี่ยวชิงเฉินจะแจกลูกกวาดพวกเขาทั้งสองคนคนละเม็ดทุกวันอาชิงย่อมดีใจจนหน้าระรื่นแม้เสี่ยหยางไม่ได้แสดงการซาบซึ้งน้ำใจสักนิดแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธน้ำใจของเสี่ยวชิงเฉินท่าทีของเขาสร้างความไม่พอใจอาชิงมาหลายวันแล้ว เรื่องกินอยู่ในเมืองอี้ของพวกเขาทั้งสามล้วนแล้วแต่มีเสี่ยวชิงเฉินเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบเขาตาบอดเลือกผักไม่ได้และไม่สะดวกใจจะต่อราคาเขาออกไปซื้อของคนเดียวหากเจอคนขายจริงจิตใจดีก็แล้วกันไปแต่หลายครั้งกลับเจอพวกชอบเอาเปรียบเรื่องที่เขาตาบอดถ้าไม่โกงน้ำหนักขาดหนึ่งชั่งหรือสองตำลึงก็จะเอาผักไม่สดมาขายให้ซึ่งเซลล์ชิงเฉินก็ไม่ได้ใส่ใจหรือพูดอีกอย่างก็คือเขาไม่ได้เอะใจ อาชิงเสียอีกที่ร้อนใจโกรธเป็นฟืนเป็นไฟโมโหจนอยากจะไปจ่ายตลาดเซียวชิงเฉินด้วยเพื่อไปคิดบัญชีกับพ่อค้าแม่ค้าไร้มโนธรรมพวกนั้นแต่ทำเช่นไรได้ในเมื่อนางมองเห็นแต่ไม่อาจเปิดเผยอีกอย่างนางไม่กล้าอาละวาดพังแผงลอยพวกนั้นต่อหน้าเซียวชิงเฉินด้วยถึงตรงนี้เสี่ยหยางจะมีประโยชน์ด้วยลักษณะท่าทางอันธพาลตาไวปากร้ายเขาเพียงเขาตามไปด้วยยามซื้อหาของสิ่งใดเขาจะเข้าไปต่อราคาก่อนครึ่งหนึ่งอย่างหน้าด้านไร้อย่างอายหากคนขายยอมเสี่ยหยางก็ยิ่งได้เกือบจะเอาศอกหากคนขายไม่ยอมเสี่ยหยางก็ส่งสายตาอำมหิตเข้าข่มจ้องเสียจนคนขายของพวกนั้นรู้ว่าสึกว่าคนไม่ยอมควักเงินจ่ายก็บุญโขแล้วเขาจะจ่ายเท่าไหร่ก็อย่าไปคิดเยอะรีบทำให้เขาไปให้พ้นยิ่งเร็วยิ่งดีคิดว่าเมื่อก่อนตอนเสี่ยหยางอวดเบ่งบารมีอยู่ขุยโจกันหลานหนิงเวลาอยากได้อะไรส่วนใหญ่ก็คง ไม่ต้องควักกระเป๋าจ่ายด้วยซ้ำ อาชิงได้ปลดเปลื้องความแค้นจนดีใจจนพูดชมไปหลายประโยคบวกผนวกกับนางได้กินลูกกวาดแสนอร่อยทุกวันระยะนี้ความสัมพันธ์ระหว่างอาชิงกับเสี่ยหยางจึงเป็นไปอย่างสันติแบบคลุมเครือเพียงแต่ท้ายที่สุดแล้วนางก็ไม่อาจเลิกระแวงเสี่ยหยางความสงบสุขเล็กๆนี้จึงมักถูกความระแวงและความแคลงใจจำนวนมากกดทับจนหายไปอย่างรวดเร็ว วันหนึ่งอาชิงปลอมเป็นคนตาบอดออกไปเดินถนนอีกครั้งการเล่นสนุกเช่นนี้นางเล่นมาตลอดชีวิตไม่เคยหน่ายนั่งเคาะลำไผ่เดินไปเดินมาจู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลังแม่นางน้อยหากตามองไม่เห็นไม่ควรเดินเร็วถึงเพียงนี้น้ำเสียงบุรุษผู้นี้ฟังดูเย็นชาอาชิงหันกลับไปมองก็เห็นนักพรตสวมเสื้อคลุมดำรูปร่างสูงโปร่งผู้หนึ่งอยู่ข้างหลังห่างจากนางสองสามจังเขาสะพายกระบี่ไว้บนหลังมีแส้ปัดพาดอยู่ที่แขนยืนตระหง่านสง่างามชายเสื้อคลุมพลิ้วไหวปรากฏชัดถึงกลิ่นอายผู้สูงส่งถนนตน เจ้าของดวงหน้านี้ก็คือซ่งหลานนั่นเองอาชิ่งเอียงคอซ่งหลานก็เดินเข้ามาตวัดแส้ปัดพาดบนไหล่นางพลางจูงไปยังข้างทางพลางกล่าวว่า ริมถนนคนน้อยหน่อยเว่ยอูเชียนคิดในใจไม่เสียทีจริงเชียวที่เป็นสหายรักของเสี่ยวชิงเฉินคนที่เรียกเป็นสหายรักได้ย่อมต้องมีนิสัยใจคอคล้ายคลึงกัน อาชิงหลุดหัวเราะพรืดทีหนึ่งอาชิงขอบคุณท่านนักพรตซ่งหลานตวัดแส้ปัดกลับไปพาดที่ข้อพับแขนดังเดิมเขากวาดตามองนางแป๊บหนึ่งอย่าเล่นอะไรไม่เข้าท่าที่นี่พลังหยินรุนแรงล้างตะวันตกดินห้ามเพ่นพ่านข้างนอกอาชิงขานตอบว่าเจ้าข้าซ่งหลานผงกศีรษะและเดินหน้าต่ออาชิงอดเหลียวหน้าไปมองเขาไม่ได้เห็นเขาเดินไปได้สักระยะก็เรียกคนที่สัญจรผ่านมาและถามว่าโปรดหยุดก่อนขอถามหน่อยว่าละแวกนี้มีใครเคยเห็นนักพรตตาบอดสะพายกระบี่บ้างอาชิงตั้งใจเงี่ยหูฟังคนสัญจรคนนั้นกล่าวข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจท่านนักพรตลองสอบถามคนข้างหน้าจะดีกว่าซ่งหลานกล่าวว่าขอบใจอาชิงเคาะลงไปเดินไปถามท่านนักพรตตามหานักพรตคนนั้นทำไมหรือ ซ่งหลานหันควับกลับมาเจ้าเคยพบคนที่ว่าหรืออาชิงเอ๋ยดูเหมือนข้าจะเคยเห็นแต่ก็เหมือนไม่เคยเห็นซ่งหลานถามทำต้องทำอย่างไรถึงจะเคยเห็น อาชิงบอกท่านต้องตอบข้าสองสามคำถามก่อนไม่แน่ว่าข้าอาจเคยเห็นก็ได้ท่านเป็นสหายนักพรตท่านนี้ใช่หรือไม่ซ่งหลานนิ่งงันไปชั่วขณะพลานไปมักตอบว่าใช่ เว่ยอูเชียนคิดในใจเหตุใดเขาจึงลังเลอาชิงเองก็รู้สึกฝ่ายนั้นฝืนตอบนางรู้สึกคลางแคลงใจจึงถามต่อท่านรู้จักเขาจริงหรือท่านนักพรตท่านนั้นสูงแค่ไหนรูปงามหรืออัปลักษณ์กระบี่มีลักษณะเป็นเช่นใดซ่งหลานรีบตอบทำกันเขาสูงละเขาสูงไล่เลี่ยกับข้ารูปโฉนงดงามกระบี่สลักลายเกล็ดน้ำค้างแข็งเห็นเขาตอบได้ไม่ผิดเพี้ยนแม้แต่น้อยอีกทั้งลักษณะก็ไม่เหมือนคนเลวอาชิงจึงกล่าวข้ารู้เขาอยู่แทนนักพรตตามข้ามาเถิด ซ่งหลานวิ่งโร่ตามหาสารักมานานหลายปีผิดหวังมานับครั้งไม่ถ้วนบัดนี้ในสุดมีข่าวคราวสักทีกลับไม่กล้าเชื่อขึ้นมากระทันหันหันคันทันหันเขาจึงพยายามตั้งสติและพูดขึ้น รบกวนแล้วอาชิงนำทางเข้ามาแถวเรือนพักศพซ่งหลานกับยืนอยู่ใกล้ๆอาชิงจึงถามทำไมหรือไทยแต่ท่านจึงไม่เดินต่อเล่าไม่รู้เพราะเหตุใดซ่งหลานหน้าซีดสุดขีดจ้องประตูเรือนพักศพตาขมิงคล้ายจะถลันเข้าไปใจแทบแต่กลับไม่กล้าท่าทีสง่างามเย็นเยียบเห็นครู่เมื่อครู่ไม่รู้หายไปไหนหมด เว่ยอูเชียนคิดในใจคงไม่ใช่ว่าจากกันนานจน ตกประหม่าขึ้นมาได้ดื้อหรอกนะระหว่างที่เขาตัดสินใจก้าวเข้าไปในที่สุด ใครจะรู้ว่าร่างหนึ่งกลับชิ่งเดินทอดหุยเข้าประตูเรือนพักศพตัดหน้าเขาไปหนึ่งก้าวมาเห็นร่างนั้นชัดตาพริบตานั้นซ่งหลานหน้าซีดเผือกเปลี่ยนเป็นเสมือนถึงในเรือนพักศพมีเสียงเราะดังขึ้นระลอกหนึ่งอาชิงเค้นเสียงเจ้าตัวหน้ารังเกียจกลับมาแล้วซ่งหลานถามเขาเป็นใครเหตุใดยังอยู่ที่นี่ได้อาชิงเค้นเสียงขัดใจคนเลียวคนหนึ่งเจ้าข้าไม่ยอมรับว่าตัวเองชื่ออะไรใครเลยจะรู้ว่ามันเป็นใครทั้งนะเพราะเป็นคนช่วยชีวิตมันและพามันกลับมาได้นี่มันทำตัวเกาะติดตามท่านนักพรตแจตลอดทั้งวันน่าชังที่สุดซ่งหลานทั้งตกใจและคนแค้นเคืองทำหน้าทะมึงถึงสลับข่าวซีดผ่านไปครู่หนึ่งจึงเอ่ยว่าอย่าส่งเสียง อาชิงตกใจเพราะสีหน้าของเขาที่ว่าไม่ได้ส่งเสียงใดๆทั้งสองเดินเข้าประชิดด้านนอกของเรือนพักศพอย่างเงียบเชียบคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหน้าต่างส่วนอีกคนหมอบซุ่มอยู่ใต้หน้าต่างเสียงเสี่ยวจิงเฉินดังออกมาจากเรือนพักศพวันนี้เป็นเวรไกลซั่วอีจาในเสียงนั้นมือซ่งหลานสั่นเทาจนอาชิงเห็นได้ชัดเสี่ยหยางพูดว่านับจากนี้พวกเราไม่ต้องสับเปลี่ยนกันแล้วดีไหมเปลี่ยนเป็นวิธีอื่นแทนเสี่ยวจิงเฉินว่าพอถึงตาเจ้าละทำมาเป็นพูดดีจะเปลี่ยนไปใช้วิธีไหนหรือเสี่ยหยางพูดว่านี่อย่างไรตอนนี้มีกิ่งไม้เล็กๆสองกิ่งคนที่จับได้ไม้ยาวไม่ต้องไปให้คนที่จับได้ไม้สั้นไปแทนเช่นนี้เป็นเช่นไรเงียบไปพักหนึ่งเสี่ยหยางของเราว่าท่านจับได้ไม้สั้นข้าชนะท่านเป็นคนไปเสี่ยวจิงเฉินจนใจตรงข้าไปก็ได้ ดูเหมือนเขาลุกขึ้นเตรียมออกไปข้างนอกเว่ยเชียนจึงคิดในใจดีมากออกมาเร็วๆพอออกมาแล้วซ่งหลานลากเขาหนีไปเลยจะดีที่สุดใครจะรู้เดินไปได้ไม่กี่ก้าวเสี่ยหยางก็พูดขึ้นกลับมาเถอะข้าไปเองเสี่ยวจิงเฉินถามว่าไฉนจึงยอมไปเล่า เสี่ยหยางลุกขึ้นและเอ่ยท่านโง่หรือเปล่าเมื่อครู่ข้าหลอกท่านข้าจับได้ไม่สั้นแต่เพียงแต่ข้าซ่อนกิ่งที่ยาวสุดไว้อีกกิ่งหนึ่งตั้งแต่แรกแล้วไม่ว่าท่านจะกีบจับได้กิ่งไหนข้ามีกิ่งที่ยาวกว่าอยู่ดีข้าแค่แกล้งท่านเพราะมองไม่เห็นเท่านั้นหลังจากเยาะหยันเสี่ยวจิงเฉินสองสามประโยคเสี่ยหยางก็หิ้วกระก้าออกนอกประตูด้วยไปด้วยทุ่งท่าสบายสบายอาชิงเงยหน้ามองซ่งหลานที่กำลังสั่นเทิมไปทั้งตัวนางไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเขาจึงโกรธถึงเพียงนี้ซ่งหลานบุญใบบอกนางว่าอย่าส่งเสียงทั้งสองเดินเงียบจนห่างมาไกลแล้วเขาจึงเริ่มชักอาชิงคนผู้นี้ชิงชิงชิงนักพจน์นั้นช่วยเขาไว้ตั้งแต่เมื่อใดน้ำเสียงของเขาเคร่งเครียดอาชิงจึงเข้าใจว่าต้องมาใช้เรื่องเล็กๆแน่นางตอบน้ำเสียงที่จริงจังช่วยมานานแล้วเกือบ 2-3 ปีแล้วเจ้าค่ะ อยู่ด้วยกันมา3 ปีแล้วซ่งหลานถามนักพรตท่านนั้นไม่รู้เลยว่าคนผู้นี้เป็นใครอาชิงตอบว่าไม่รู้ซ่งหลานถามต่อยามคนผู้นี้อยู่ข้างกายนักพรตท่านนั้นเขาทำอะไรบ้างอาชิงพูดจาหยอกล้อรังแกข้าข่มขู่ข้าแล้วก็ ยังไปล่ารัติการท่านนักพรตอีกด้วย หัวคิ้วซ่งหลานหมุนเข้าหาการรู้สึกเสียอย่างไม่น่าจะใจดีเช่นนั้นร่ารัติการหรือร่าอะไรเจ้ารู้หรือไม่ จบตอนแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ